พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะ ยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่ เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
จังหวัดมหาสารคามได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งมีจุดเน้นการพัฒนาภาคการเกษตรที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยจังหวัดได้เน้นการพัฒนา เพิ่มผลผลิตของพืชเศรษฐกิจของจังหวัดให้ได้มาตรฐาน การสร้างความเข้มแข็ง ให้ภาคการเกษตร เพิ่ม ขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้เกษตรกรหากแต่ปัจจุบันยังประสบปัญหาในด้านต้นทุนการผลิต ที่สูงขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย นอกจากนี้ยังพบปัญหาในด้านการขาดอุตสาหกรรมการแปรรูป ด้านการเกษตร ซึ่งความต้องการของเกษตรกร ในเรื่องนี้ยังขาดองค์ความรู้ในการผลิต ขาดเทคโนโลยี ที่จะนำมาส่งเสริมการผลิต การบริหารจัดการดิน การกำจัดศัตรูพืช ขาดการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เชิงพาณิชย์ ต้นทุนในการผลิตสูง การบริหารจัดการน้ำ ไม่มีประสิทธิภาพ
เราเชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ตั้งแต่ระดับชุมชน ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ 1 หลัก 2 ฐาน 3 ทิศ 11 ทาง และ 32 วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่ 1 สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกร โดยแบ่งเกษตรกรออกเป็น 3 ระดับได้แก่ เกษตรกรระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ เพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากิน สู่ทำมาค้าขาย โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเข้าสู่รูปแบบ โมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่ 2 ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่ 3 ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตร และอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
การจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม สภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด จะมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การสร้างความยั่งยืนในภาคการเกษตร การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร การเสริมสร้างความร่วมมือและการรวมกลุ่มของเกษตรกร อาจถือได้ว่าเป็นเครื่องมือที่จะสร้างฐานในการขับเคลื่อนการพัฒนาและเสริมความแกร่ง ให้แก่ภาคเกษตรกรรมของประเทศ ที่จะส่งผลต่อการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การสร้างความยั่งยืนทางการเกษตร รวมทั้งสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในบริบทและวิถีใหม่ของโลกต่อไป
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม วางโครงสร้างและระบบพื้นฐานในภาคเกษตร จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน